เรียกใครอะ เฮ้ยน้องลงอย่าไปนะน้องลงเป็นไร น้องหลง เป็นไรหรือเปล่าน้องหลง
อืม
เฮ้ยทุกคนน้องหลงเป็นไรไม่รู้นะเขาอยู่บนห้างด้วย เฮ้ย เสียงอะไรวะ คนได้ยินเสียงไหม สัตว์ป่าแตกตื่น เสียงปืนวะไม่รู้เฮ้ยน้องหลงเฮ้ยทุกคนน้องหลง น้องหลง ทุกคนน้องหลงเป็นไรไม่รู้นะ อยู่ดีๆก็ ละเมอเรียกใครไม่รู้อ่ะทุกคน น้องหลง คนตอนนี้น้องหลงไปไหนไม่รู้ น้องหลง เอา ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆป้านาทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่วัชพาหลอนนะครับก็วันนี้นะครับผมทุกคนผมก็จะกลับมาดูห้างนะที่พี่แฟรงค์เคยไปขัดห้างเคยไปซ่อมห้างมานะก็นะครับผมทุกคนห้างเนี้ยก็ตอนที่ผมได้ยินนะไม่รู้ว่าไฟไหม้ไปหมดยังไม่รู้ว่าไฟได้ไหม้ห้างเปล่านะครับผมเพราะว่า ในป่าที่นี้เขาบอกว่าไฟไหม้แบบ แบบเยอะมากทุกคนแบบไฟแบบลามไปหมดเลย เต็มไปหมดเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าห้างอ่ะจะโดนเผาไปกับไฟด้วยหรือเปล่านะครับผมตอนนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองกลับมาดูห้างกันนะครับผมว่าห้างจะยังอยู่สภาพเดิมเดิมหรือเปล่าเพราะผมก็ไม่ได้มาดูนานแล้วนะครับผมทุกคนเพราะว่าเขาบอกว่าไฟไหม้แบบเยอะมากทุกคนตอนที่ผมมาเห็นแบบควันเยอะมากเลยนะแต่ผมก็ ยังแบบไม่ได้เข้ามาดูแล้วทุกคนแต่วันนี้คนผมมีโอกาสนะก็จะกลับมาดูวันนี้ผมก็ได้มากับน้องหลงด้วยนะครับนี่ทุกคน
ก็ครับสวัสดีครับผมก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ยได้เดินทางมากับพี่วัดนะเพื่อเราจะกลับมาดูห้างกันนะครับทุกคนที่ไฟมันไหม้หนักมากครับว่ามันจะเป็นยังไงมั่งห้างว่ามันยังพอนั่งได้ไหม
ใช่นะผมก็พาน้องหลงเนี่ยมาเป็นเพื่อนด้วยนะครับผมทุกคนเพราะน้องหลงก็มีวิชาอาคมติดตัวอยู่ก็
ครับ
ก็มีฤทธิ์แบบเยอะอยู่นะครับผมก็ในห้างเนี้ยทุกคนก็เป็นกลางวันเลยนะ ผมก็ได้มากลางวันเลยนะก็ไม่น่ามีอันตรายนะครับผม
ใช่
ก็เอางี้ แต่มันแปลกก็คือลมแบบพัดมาแรงมากแล้วบ่อยมากนะครับผม มันติดตรงแค่ตรงนี้อย่างเดียวเอางี้ถ้าไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าทุกคนถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปครับผม
บาย
ไงน้องหลงเนี่ย
ไฟไหม้หนักมาก
นี่ทุกคนไฟไหม้นะผมบอกเลยนะ
ไฟไหม้หนักมาก
ใช่ไฟไหม้
หลังจากที่เราไม่ได้มานานนะ
มันเละ
คือตอนที่เราเห็นนี่มันเป็นควันเยอะมากเลย
ใช่ควันเยอะมากนะไม่เละบ้าก็รอดเลย ดูดิไฟ
คือไฟ
ทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูนะเนี่ยไฟไหม้จริงๆนะผมเนี่ยดูไฟดิ โห ดูทุกคนดูโหลมลมมาอย่างแรงอะ ลมมาอย่างแรงอะ ไม่รู้ว่า ข้างบนห้างเนี่ยทุกคน <coughs> ไฟจะไหม้หรือเปล่านะผมไปน้องลงไป เลยลูกแต่ไม่ยาวลูกหนึ่ง มาเลยที่ที่ดีเลย โอ้ผมบอกเลยนะไฟไหม้นะผม คือ ไฟไหม้นะกลัวห้างเนี่ยไปอย่างเดียว แต่ไม่เป็นไรนะทุกคน ถ้า
ที่เราจะพาดูรอบๆกันก่อน
ฝนลม ฝนลมแรงมากทุกคนดูนะฝนลมแรงมาก บอกเลยนะป่าที่แห่งเนี้ยทุกคน กลางคืนเนี่ย อันตรายมากดูทุกคนเนี่ยเห็นเห็นเห็นเลยนะว่าไม้จริงๆนะครับผมนะ ไม้จริงๆนะครับผม
คือไฟไหม้หมด
แล้วก็ลมแรงมากด้วย นะครับผมพี่ๆถ้าไม่ไม่เป็นไรนะผมก็เดี๋ยวจะหาเวลามาซ่อมใหม่เลยนะครับผมเพราะว่าเองก็ไม่หนักเหมือนกันนะทุกคน
ก็คือเดินกอมุงกอไม้
เดี๋ยวเราไปหาดูข้างหน้ารอบๆเนี่ยไม่รู้ว่าไฟ ไหม้ถึงไหนทุกคนเพราะว่าห้างก็ยังเหลืออีกไกล
แต่มันก็ทั่วเลยนะ
ใช่มันทั่วเลย ก็ตอนนั้นที่มาดูว่าควันแบบเยอะมากทุกคนออกมาจากข้างบนเยอะมาก
แล้วก็คืนนี้ไฟนี่แดงแป๊ดเลย
ดูดิแบบ ใช่นะผม ยิ่งกลางคืนนะทุกคนบอกเลยนะไฟไหม้ไฟลามแบบไหวมากๆนะผมดูดิลามทั่วป่าทุกคน ก็นะผมพี่ๆยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องหลงด้วยนะ ก็ในวันนี้ทุกคน
ก็คือเดี๋ยวนี้ก็ ก็พี่เชนก็ไม่ว่างนะครับทุกคน
ใช่พี่เชนก็ป่าไม้อะทำ
ที่ ก็เขาก็ทำการไฟอยู่
เนี่ย ใช่ไม่ไม่ไม่มีเวลาว่างมานี้เลยดีกว่าทุกคนทำคลิปเลยนะครับผมพี่ๆเพราะว่าผมเอง
ใช่ เขาไม่มีเวลา
ก็ยังแบบ
ก็ยังมีไฟอยู่นะ
ยังชวนใช่ยังชวนพี่เชน มาถ่ายคลิปไม่ได้นะเพราะพี่เชนไม่ว่างเลยนะครับผมก็เลิกถ่ายไม่ได้ถ่ายประมาณเป็นเดือนแล้วมั้งทุกคนประมาณนี้ได้นะครับผมปกติจะถ่ายตลอดนะ แต่พี่เชนดีตรงนี้นะทุกคนแบบเป็นคนขยันมากๆนะครับผมแล้ว เป็นไฟป่าทุกคนก็ช่วยดับป่านะครับผม นี่ทุกคนดูดิพวกใบไม้อะไรเหี่ยวหมดเลยนะครับผมพี่พี่ ดูดิ คือบอกเลยนะ
ก็คือน้องเล็กกับน้องใหญ่นี่ก็สบายดีนะทุกคน
ใช่
ก็น้องก็ได้อยู่ในป่านะ แต่ที่นั่นไฟไม่ไหม้นะดีมากทุกคน
ให้ดูบรรยากาศรอบๆเลยนะครับ
ไว้ว่างๆอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวหาน้องเล็กนะ
ใช่
เพราะเราก็ไม่ได้ไปนานแล้ว
ทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูนะเนี่ยต้นไม้ต้นนี้ล้มนะครับผมดูดิ ไม่รู้ว่ามันหัก ธรรมชาติหรือเปล่าน่าจะใช่นะแล้วก็ไฟไหม้ด้วยทุกคนดูดิ
อืม
ไฟไหม้ด้วยนะไปเดี๋ยวเรา
เละ
ไปดูข้างหน้ากันทุกคน ก็นะครับผม นี่ไฟไหม้เลยนะครับผม โอ้บอกเลยดูดิ มันไหม้ตามธรรมชาติเนี่ยมั้งหรือไม่ก็มีคนแบบมาเผาก็ไม่แน่ใจนะครับผม ดูดิไหม้โหไหม้แบบยันต้นไม้อะทุกคนดูดิ คือตอนนั้นถ้าไม่มาดับนี่คือบอกเลยนะ ไหม้หมดอะป่าทุกคนดูดิ ไหม้หมดเลยดูดิดำหมดเลยเป็นตรงเป็นต้น
คือต้นไม้นี่ยังสดอยู่เลยนะ
ใช่
แต่มันเหมือนมันถูก ตัดแล้วว่าไฟไหม้อะไรสักอย่าง
ใช่ ดูทุกคนดูนะไหม้จริงๆนะเนี่ย อุ้ย เสียง นี่นะผม ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าต่อไปน้องหลง
เราก็จะไปดูที่ห้างกันเลย
ใช่
ตอนนี้
ตอนนี้ห้างก็เราเดินมาได้แล้วครับ
ไม่รู้ห้างเป็นยังไงมั่ง เราก็กลับ
ใช่ไม่รู้ว่า ขนาดต้นไม้ยังหักแล้วก็โดนไฟเลยนะไม่รู้ว่าห้างเราอ่ะจะโดนไฟไหม้ไปด้วยหรือเปล่านะ อันนี้ผมเองก็ยังไม่แน่ใจนะก็ยังตัดสินใจไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่นะ
ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีลูกไม้ต้นไม้เยอะมากนะ
ใช่
ก็ตอนที่ใครเคยดูคลิปที่แฟงแรกๆนะ ที่ตอนนี้เนี่ยน่าจะเผาโดนเผาไปหมดแล้ว
เนี่ย ส่วนแต่ก่อนในป่าที่แห่งนี้สวยนะแบบ
เขียว
ธรรมชาติแบบสีเขียวหมดอะพอมาแบบ ปัจจุบันเนี่ยทุกคนดูดิ แทบจะไม่นี้แล้ว
คือใบมุ่งใบไม้นี่แห้งหมด
ใช่ดูดิไม้ก็ผุด้วย ผมบอกเลยนะทุกคน แต่ก่อนกับตอนนี้มันแทบ แตกต่างกันเยอะมากนะครับผม เดี๋ยวนี้ก็ไฟไหม้ไฟไหม้ป่านะ
เราเดินทางใกล้ถึงแล้วข้างหน้าอีกหน่อยเดี๋ยวเรา
ใช้ไปเดี๋ยวเราเดินไปกันต่อนะครับผม
ไม่รู้ว่าห้างจะเป็นยังไงมั่ง เดี๋ยวเราไปดูที่ห้างกันเลยปะ
ไป ห้างเหลือไม่ไกลแล้วทุกคน ดูดิ ตรงนี้แทบจะไม่เป็นทางเลยนะทุกคนบอกเลยนะ
คือตั้งแต่ไฟไหม้นี่มันไม่ใช่ทางแล้วอ่ะ
ใช่มันแทบจะไม่มีทางแล้วทุกคน
คือมัน เหมือนมันยังอยู่อ่ะ
ไหน
นู่นนะ
เฮ้ยทุกคนเห็นละไป
เห็นแล้วเห็นแล้ว คือมันลกขึ้นจัดอ่ะ
ไม้ปะทางไม้ปะ
ไม่ไม่ไหม้หรอกเลยว่ะ
เหมือนไม่โดนไฟนะทุกคน
เหมือนไม่โดนไฟเลย คือแต่นี้
เฮ้ยทุกคนดูดิเฮ้ยตรงนี้ดีว่ะดูดิยังมีใบไม้เขียวอยู่นะดู เฮ้ยทุกคนยังโชคดีนะที่ห้างเราไม่ไหม้อะทุกคน
ใช่
ที่
ไอ้คือไฟมันหนักจริงนะ
ไฟไม่ถึงอะ เฮ้ยแต่ไฟก็ถึงนะ
แต่ทำไมห้างเราไม่เป็นไร
ใช่ดูดิทุกคนห้างยังปกตินะแต่ว่า
ลองขึ้นดู
ไปน้องลงขึ้นลองเดี๋ยวลองให้น้องลงขึ้นไปดูนะทุกคน ยังได้ปกติปะ
ห้างมันเป็น มันเป็นอะไร
ก็ ทุกคนไฟก็ถึงนะแต่ ทำไมมันไม่ไหม้นะ
แต่ห้างเราไม่เป็นไรเลยอะ
ให้ดูน้องลงขึ้นไปได้ทุกคนดูขึ้นไปไวมาก เป็นไงน้องลงแข็งแรงไหม
แข็งแรงเหมือนเดิมเลย
เฮ้ยแข็งแรงเหมือนเดิมมากทุกคนดู แต่แม่งทุกคนดูดิลมแบบหืม ไม่รู้ว่าฝนฟ้าอากาศจะตกหรือเปล่า คือลมแรงมากๆนะครับผม
ข้างบนเขาก็ยังเขียวอยู่นะพี่วัด ขึ้นมาดิพี่วัด
ใช่ ไปเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปดูนะ อ่ะน้องลงอ่ะกล้อง เดี๋ยวฝากไว้ที่น้องลงให้ถ่ายธรรมชาติได้ดูรอบๆนะขึ้นไปบนห้างเนี่ย
ก็ทุกคนดูข้างบนเขานี่ก็ยังเขียวอยู่นะ นู่นดู ก็คือแต่แถวนี้เนี่ยคือไหม้หมดเลยนะแถวที่เราอยู่แต่ห้างเราเนี่ยไม่เป็นไรเลยนะ
มันน่าจะไหม้ตรงที่ข้างล่างเนี่ยข้างบนเนี่ยที่ไม่
ดูคือต้นไม้ดู ทุกคนดูจากต้นไม้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ว่าไฟหนักจริง แต่ข้างบนนี่คือยังเขียวอยู่นะ
ตัวห้างยังแข็งแรงอยู่นะ
ใช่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 
ได้อยู่ไปเดี๋ยวเรานั่งพักนี้สักพักก่อนนะ
ใช่ด้วย
ก็เดี๋ยวเรานั่งพักตรงนี้ทุกคน
ก็เราก็ต้องขออภัยนะ ก็เราก็ต้องขออภัยนะที่ใส่กางเกงขาสั้นกันมา
ใช่เพราะว่าเรา
เพราะว่าอีกอย่างมันจะขึ้นห้างได้ง่ายกว่า
เรา
ถ้าเราใส่กางเกงขาสั้นนะ
ใช่นะผมตอนแรกผมก็จะเอามาเนี่ยแต่ก็
ดูดู
แต่ลมแรงนะทุกคนลมมันแรงจริง
ลมแรงมากทุกคนเหมือนคล้ายๆฝนจะตกเลย ไม่น่ามีอะไรหรอกเพราะมันเป็นตอนเช้า
ใช่ อืมเป็นกลางวันนะครับผม เป็นกลางวันนะทุกคนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูรอบๆบรรยากาศรอบๆดูข้างบนเขาลูกนู่นนะทุกคน แต่คือลมพัดมาบ่อยมากทุกคนดูดิ ตรงนู่นก็ แบบต้นต้นสูงมากนะครับผมธรรมชาติดีมากนะ
ไม่เป็นไรเลย
ใช่ดูต้นนี้เลยทุกคน
ไม่เป็นไรเลยยังขึ้นอยู่เลย
ใช่
มันจะแตกกิ่งใหม่
ยังดีนะแต่ต้นนี้นี่ไปแล้วนะทุกคนดู ต้นนี้ผุไปหมดแล้วนะ
คือก็จะก็จะอันนั้นนะ
ใช่แต่ก็ยังใช้งานได้อยู่นะ แต่ถ้านานๆนานๆก็ ตะปู รอยเลือดอะไรวะ ใช่รอยเลือดปะ เฮ้ยทุกคนเหมือนรอยเลือดใครวะ เนี่ย เหมือนโดนอะไรสักอย่างอะอาจจะเป็นรอยเลือด เดี๋ยวเราจะนั่งพักตรงนี้นะน้องหลง พอเราเองก็เดินมาไกล แทบจะไม่ได้เดินตามทางมาทางก็แทบจะไม่มีเลยนะทุกคน
ใช่ทางคือมันต้นไม้มันรกมาก
ทาง ใช่
ทับปิดไปหมดแล้ว
ทางคือเดินได้แป๊บเดียวก็ทางหายไปแล้วทุกคนไม่เจอไม่มีทางแค่นิดเดียว เดี๋ยวเรา นั่งตรงนี้สักพักนะน้องหลง
ใช่ แล้วเราจะค่อยกลับ
ใช่เดี๋ยวให้ว่ากันอีกทีนึง พอตอนนี้ก็ห้างยังอยู่ได้เดี๋ยวต้องมาต่อเติม ในหนึ่งดูทุกคน ผมก็ได้เตรียมกระเป๋ามาด้วยนะ สัมภาระ ดูห้างก็สูงอยู่นะทุกคนทำเป็นเล่นนะ ไปเดี๋ยวเรานั่งพักบนห้างสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็นะพี่ๆไม่รู้ว่าน้องหลงเป็นไรนะ เพราะว่าเรานั่งสักพักแล้วก็น้องหลงก็หลับไปแล้วก็ เผื่อเรียกใครไม่รู้นะทุกคน ผมปลุกก็ไม่ตื่นอีกทุกคน น้องหลง เป็นไรหรือเปล่าน้องหลง
อืม
หืม ลมก็มาแรงเลย
แม่
ฮะน้องหลง เรียกใครอะ เฮ้ยน้องหลงอย่าไปนะน้องหลงเป็นไร น้องหลง เป็นไรหรือเปล่าน้องหลง
อืม
น้องหลงจะไปไหนอะ จะกลับเหรอ น้องหลง
อืมอืม
น้องหลงไปไหน เฮ้ยทุกคนน้องหลงไปไหนไม่รู้นะเขาอยู่บนห้างด้วย เฮ้ย เสียงอะไรวะ คนได้ยินเสียงไหม สัตว์ป่าแตกตื่น เสียงปืนวะไม่รู้เฮ้ยน้องหลงเฮ้ยทุกคนน้องหลง น้องหลง ทุกคนน้องหลงเป็นไรไม่รู้นะ อยู่ดีๆก็ ละเมอเรียกใครไม่รู้อ่ะทุกคน น้องหลง คนตอนนี้น้องหลงไปไหนไม่รู้ น้องหลง เอา แต่แป๊บนึงนะ น้องหลงไปแล้ว ไม่เย่ๆนะ น้องหลง น้องหลง ทุกคนน้องหลง หลง น้องหลงเป็นไรวะทุกคน เมื่อกี้สัตว์ป่าแตกตื่นกันหมดเลยนะ เมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้อะ น้องหลง หลง น้องหลง น้องหลงเป็นไรหรือเปล่าน้องหลง หลง หลง ตื่นหลงตื่น หลงเป็นไรอะ ทุกคนน้องหลงเป็นไรไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องนะตอนนี้คือลมมาแรงมากไม่รู้ว่าน้องหลงเป็นไร เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องนะครับผม อยู่ในป่าด้วยทุกคน แต่โชคดีที่มากลางวันนะ หลงไปแล้วหรือเปล่าหลง หลง ทุกคน ยุงเยอะเลย หลงไปแล้วหรือเปล่าหลง หลง หลงไปแล้วหรือเปล่าหลง หลงไปไหนหลง
อืม
น้องหลงไปไหนหรือเปล่าน้องหลง เป็นไรเปล่า ไปลุกขึ้นมาก่อนไปลุกขึ้นมาก่อนน้องหลงไป ลุกขึ้นมาก่อนน้องหลง ก็นะครับผมพี่ๆเดี๋ยว ดูอาการน้องหลงนะเป็นไรไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวดูอาการน้องหลงกันนะทุกคนไม่รู้ว่าน้องหลงเป็นไร
ฮะ
น้องหลงเป็นไรบ้าง
เป็นไร
ดูดิน้องหลง อยู่ไหนเนี่ย
ฮะผมนอนอยู่เนี่ย
คนเมื่อกี้น้องหลง เป็นไรไม่รู้นะผมไม่ยอมพูดจาไม่คุยกับผมเลยนะแล้วก็ร้องหาใครไม่รู้อะ
ตอนไหน
ก็ตอนเมื่อกี้นี่แหละน้องหลง ลงมาจากห้างเนี่ย แล้วก็ลงมานอนอยู่ตรงเนี้ยน้องหลง
ผมอะ
เออ
ผมนอนข้างบนไหมอ่ะ
ใช่ตอนแรกอะเราก็ อยู่บนห้างสักพักหนึ่งแล้วก็ไปมาน้องหลงก็เผลอหลับไปบนห้างใช่น้องหลงนอนอยู่ใช่ไหม
อืม
แล้วก็น้องหลงน้องหลงก็ยังไงไม่รู้อะเรียกชื่อใครไม่รู้อะ เรียกใครไม่รู้ร้องหาใครไม่รู้แล้วก็น้องหลงก็ลงมาลงมาลงมาเสร็จแล้วก็พี่ก็ตามมาดูอะแล้วก็น้องหลงก็นอน หมดสติไปตรงเนี้ย
ไม่รู้
ปลุกก็ไม่ตื่นน้องหลง
ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมรู้ว่าผมนอนอยู่ด้านบน รู้แค่นั้นแหละ
ใช่หรอน้องหลง ผมผมว่า
ผมก็งงเนี่ยลงมานอนตรงนี้
ผมว่าไม่ปลอดภัยแล้วทุกคน ดีนะที่มากลางวันนะถ้ามากลางคืนเนี่ย
เดี๋ยวก็ไปเอากระเป๋าดิ
แย่นะ ไปโอเคพี่ ทุกคนเดี๋ยว กลัวไม่ปลอดภัยนะ เดี๋ยวเรากลับกันก่อนดีกว่าเนอะน้องหลง
ไปไป
ก็นะผม ดีนะที่เรามากลางวันนะน้องหลงกลางคืนนี่ ทุกคน
คือผมรู้ตัวอีกทีก็มาอยู่ข้างล่างได้ไงผม
เดี๋ยวผมขออนุญาตเอากระเป๋ากันนะ แล้วก็เสียงอะไรไม่รู้อะ
อืม ผมยังงงอยู่เลย
ประสาทแตกตื่นหมดเลย อย่างนี้
ตอนนี้พี่วัดลงมาแล้วทุกคน
ไปน้องลงไป
ไป
เดี๋ยวเรารีบกลับกันดีกว่าทุกคน ไป ทุกคนคืออยู่ไม่ได้เลยนะ คือไม่ไม่รู้เหมือนกันว่า เกิดเกิดเพราะอะไรนะผมอยู่ดีๆน้องหลงก็ ลงมาบนห้าง แต่ก่อนลงมาบนห้างไปเรียกชื่อใครไม่รู้ทุกคนเรียกใครไม่รู้ผมเองก็
ผมเรียกใครเลยอ่ะ
ฟังไม่รู้เรื่องหรอกไม่รู้เหมือนกันน้องหลง ตอนจริงอะก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอกน้องหลงเรียกใครไม่รู้อะ
อืม
นะครับผมพี่ๆก็ ตอนนี้เดี๋ยวเรากลับกันก่อนดีว่าน้องหลงก็เรียกชื่อใครไม่รู้อะ
แล้วน้อง
อืม
แล้วก็เสร็จใช่ไหมน้องหลงแล้วก็น้องหลงก็แบบ ลงมาจากห้างอะน้องหลง
อืม
เออลงมาจากห้างแล้วก็อยู่ดีก็ลงไปนอน อยู่ ในบนพื้นอะ เพียงก็ทำไม่ถูกว่าน้องหลงเป็นอะไรถึงว่าไม่พูดไม่จาไม่คุยกับพี่เลย นะครับผมทุกคนไป
ผมก็คือผมนอนอยู่
ไปเดี๋ยวเรากลับกันก่อนทุกคน เดี๋ยวทุกคน ไม่รู้ว่าเกิดเพราะอะไรนะครับผมทุกคน อยู่ดีๆน้องหลงก็ ลงมาแล้วก็นอนหมดสติไปเนี่ย ไป เดี๋ยวเรากลับกันดีกว่านะ คือ เดี๋ยวทุกคนที่ยังเป็นตอนเช้าอะถ้าเป็นกลางคืนนี่ทุกคนอาจจะมาไม่ได้เลยนะ ไปน้องหลงเรา พี่ว่ากลับมันก่อนดีกว่าถ้าเป็นกลางคืนไม่ได้หรอกมัน ทุกคน
ไม่เห็น
ผมว่าถ้ากลางคืนนี่จะอันตรายนะ แค่กลางวันก็แบบ ในที่แห่งนี้ลมก็มาแรงอีกต่างหากทุกคนครับเดี๋ยวผมขออนุญาต น่าจะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผมฝากไว้พี่เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม ก็นะผมอยู่ดีผมเป็นไรไม่รู้แสบท้องด้วยทุกคน อยู่ดีผมก็แสบท้องนะ
เราคิดเยอะ เรากลับ
ก็นะผมยังไง พี่ๆอย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันผมบอกแค่นี้แหละ คือปกติกลางคืนก็จะน่ากลัวกลางวันนะเรามากลางวันเรายังโชคดีนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะปิดไปน้องลงไปเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่า ก่อนกลับนะเดี๋ยวผมจะถ่าย ธรรมชาติป่าแถวนี้ดูนะทุกคน ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะทุกคนทุกคน ก็
พระอาทิตย์ใกล้จะตกดิน
ใช่ กลัวว่า ตกดินก่อนนะเรารีบกลับกันก่อนดีกว่าเพราะว่ากลัวจะมืดเอานะครับผมยังไงฝากพี่เป็นกำลังใจผมด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมติดตามช่องวัชพาหลอนด้วยนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตกลับขอตัวลาไปก่อนนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ